Auto นะฮะแต่มันไม่ขึ้น auto ให้เห็นไหม มันไม่ขึ้น auto ให้เดี๋ยวจะลองแก้ดูนะครับว่ามันจะแก้ยังไงนะครับ ผมจะลองกดนะครับกดปุ่มตัวนี้นะครับลงจนสุด ค้างไว้5วิ1 2 3 4 5ปล่อย ต่อไปก็กดขึ้น จนสุดนะครับ ค้างไว้1 2 3 4 5ปล่อย ครับอาจจะลองดูนะครับอันนี้ auto ลงปกติอยู่แล้วนะครับ ต่อไปจะลองกดขึ้น auto อันนี้เรียบร้อยขึ้นลงปกตินะครับ อันนี้ได้ละ ขึ้นนะครับ โอเคอันนี้ก็เผื่อท่านใดนะครับมีการถอดขั้วแบตแล้วก็ประตูเลื่อนขึ้น auto ไม่ทำงานสำหรับนิสสัน Teana นะครับทวนอีกครั้งนะครับให้เรากดลงนะครับ ให้สุดแล้วก็ค้างไว้5วินาที1 2 3 4 5นะครับจากนั้นนะครับ กดขึ้นจนสุดนะครับ ปึ๊บ ค้างไว้1 2 3 4 5ปล่อยมือนะครับ จากนั้นก็ลอง test ดูอีกทีอันนี้ลง auto อยู่แล้วนะครับขึ้น นี่ก็จะขึ้น auto โอเคขอบคุณครับ